เราจะไปพบกับการแบ่งปันเรื่องราวของผู้ประสบความสำเร็จท่านนี้ค่ะ ว่าท่านมีเรื่องราวอย่างไรในการดำเนินธุรกิจอะโทมี่นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Star Master อภิชญา ศักดิ์สกุลมงคลค่ะ
Star Master อภิชญา ศักดิ์สกุลมงคลเจนนะคะ ก็ขอสวัสดีทั้งปรังปันทังกิวนะคะ แล้วก็ผู้นำจากประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็ผู้นำจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็สมาชิกอะโทมี่ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะเจนเอ็นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่เจนได้มีโอกาสนะคะ ได้มาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองที่นี่นะคะเจนเป็นคนชาติพันธุ์ค่ะนะคะ หรือที่หลายๆคนเข้าใจก็คือเป็นคนชนเผ่า นะคะ ชีวิตในวัยเด็กค่ะ ไม่ได้สุขสบายนะคะ อาศัยเติบโตนะมาจากบนดอยที่ไม่ได้มีไฟฟ้าและไม่มีน้ำประปา นะคะ ตั้งแต่เจนจำความได้ค่ะ อายุ7 ขวบนะคะเจนก็อยู่ที่มูลนิธิแล้วนะคะ และใน1ปีค่ะเจนจะได้มีโอกาสกลับบ้าน 2-3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกครั้งที่เจนกลับบ้านค่ะ สิ่งที่เจนจะเห็นก็คือคุณแม่ของเจนค่ะ ยืมเงินเพื่อนบ้านนะคะเพื่อที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างที่เจนอยู่ที่มูลนิธินะคะเป็นแบบนี้ประจำค่ะนะคะ แล้วก็นะคะหลังจากนั้นค่ะ เจนก็รู้สึกว่าพอเห็นสิ่งที่คุณแม่เจนค่ะ เป็นแบบนี้ก็เกิดความสงสารนะคะ ก็เลยอยากจะหารายได้ออกมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอจบมาม.3 นะคะเจนก็ไม่เรียนต่อนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่เชียงใหม่นะคะ ก่อนที่เจนจะมาเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ เจนทำงานที่โรงงานเจลลี่นะคะ ไปสตาร์ทเงินเดือนตรงนั้นค่ะ 6,800 บาทนะคะ อยู่มาถึง 13 ปีค่ะ เจนก็มีรายได้ต่อเดือนนะคะ ไม่ถึงหลักหมื่นนะคะ อิสรภาพด้านการเงินและเวลาก็ไม่มีเลยนะคะ <laughs> ขอโทษ พอ เจนมีลูกคนที่2ค่ะ สามีของเจนก็เลยให้เจนลาออกจากงานนะคะ แล้วก็ มาดูแลลูกๆแทน มาดูแลลูกๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเจนก็ได้มารู้จักอะโทมี่ผ่านทางเพื่อนสนิทที่เป็นมิชชันนารีค่ะนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้เปิดใจค่ะ แต่พอเจนได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ดู ก็เลยทำให้เจน เกิดความประทับใจ แล้วก็สมัครสมาชิกอะโทมี่เข้ามานะคะ ซึ่งในช่วงแรกค่ะ ตอนที่เจนเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ สามีของเจนไม่เห็นด้วยกับการทำธุรกิจนะคะ เนื่องจากว่าค่ะสามีของเจนค่ะ คือทำงานกับองค์กร พัฒนาเอกชนหรือ NGO นะคะ เป็นองค์กรคริสเตียนที่ช่วยเหลือเด็ก ที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะแล้วก็เด็กและผู้หญิงที่ถูกค้าบริการทางเพศนะคะรวมไปถึงคนที่ไร้รักไร้สัญชาตินะคะซึ่งสามีของเจินค่ะทำงานกับองค์กรนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานเกือบ 20 ปีฉะนั้นเขาจะบอกว่าธุรกิจอะโทมี่ของเจินกับงานที่เขาทำอยู่เนี่ยคือมันขัดกันนะคะแต่ก็หลังจากที่เราได้ไปดูงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็สามีของเจินก็ได้เปิดใจนะคะวันนั้นคือได้ไปฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานปันกิวนะคะหลังจากนั้นกลับมาค่ะสามีก็เลยสนับสนุนให้เจิงทำธุรกิจอะโทมี่เลยนะคะซึ่งในช่วงแรกก็นะคะ ก็มันไม่ง่ายเลยนะในการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะเพราะว่าเจิงเองก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะแล้วก็ขี้อายนะคะเวลาไปเจอ partner หรือว่าไปเจอคนที่เก่งแล้วก็พูดเก่งเนี่ยคือเจิงรู้สึกกลัวนะคะแต่ด้วยความที่สปอนเซอร์ของเจิงค่ะจะบอกกับเจิงว่าถ้าเธออยากประสบความสำเร็จค่ะเธอต้องเข้าสู่ระบบนะคะเจิงก็เชื่อฟังสปอนเซอร์แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าสู่ระบบยังไม่ท้อคือยังไม่ท้อนะคะหลังจากนั้นค่ะก็มีเหตุการณ์นะคะบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวของเจินนะคะก็คือนะคะ กับสามีของเจินนะคะหลังจากที่เจินไปรับสามีของเจินกลับมาจากการไปประชุมประจำปีที่อเมริกานะคะ วันนั้นค่ะเจิงเห็นสีหน้าสามีของเจินเศร้ามากแล้วก็มีความทุกข์นะคะจึงได้รู้ว่าองค์กรที่สามีของเจินดูแลในประเทศไทยนั้นจะต้องถูกปิดตัวลงนะคะเนื่องจากว่าการระดมทุนนะคะต่ำกว่าเป้านะคะแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกเช่นกันนะคะที่พระเจ้าอนุญาตให้สามีของเจิงได้พักนะคะแล้วก็ได้มาช่วยเจิงทำธุรกิจอะโทมี่อย่างเต็มตัวและเต็มเวลานะคะแล้วก็สนับสนุนเจิงเต็มที่นะคะถึงแม้ว่ารายได้ของสามีจะหายไปนะคะแต่ว่ารายได้ของอะโทมี่ก็ มาทดแทนในส่วนนั้นไปนะคะหลังจากนั้นเราก็ตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่มากนะคะแล้วก็เข้าสู่งานระบบอะโทมี่ของบริษัททุกงานนะคะอย่างนี้ค่ะคือเจินอยู่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ระยะทางจากเชียงใหม่มาที่กรุงเทพก็มันไม่ใกล้เลยนะคะบางครั้งเราจะต้องขับรถมา 8-9 ชั่วโมงนะเพื่อที่มาเข้าร่วมในงาน Success Academy นะคะแต่ว่านะคะเจินก็พยายามที่จะเข้าระบบนะของอะโทมี่นะเพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับ partner ของเจินนะคะวันนี้ค่ะนะเจินได้พา partner ของเจินเข้าร่วมงานมาในงานนี้ประมาณ100 กว่าท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ 80% มาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะวันนี้ที่เจินประสบความสำเร็จมาในอะโทมี่ได้มาในระดับหนึ่งนะก็คือเกิดมาจากการที่เจินเข้าระบบอย่างสม่ำเสมอนะคะตลอดระยะเวลา 5 ปีค่ะที่เจินทำธุรกิจอะโทมี่นะคะจะมีรายได้จากอะโทมี่มากถึง 5,400,000 บาทซึ่งมันเป็นรายได้ที่มันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเจินถ้าเมื่อเทียบกับเมื่อตอนที่เจินทำงานอยู่ที่เจลลี่นะคะก็อันนี้ก็คือเกิดจากการที่เจินเข้าสู่ระบบนะคะแล้วก็เรียนรู้นะคะเจินก็มีความฝันอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครที่เคยดูในไลฟ์สตูดิโอของเจินนะคะเมื่อปี 2562 ที่นั่นค่ะจึงจะพูดถึงเรื่องการถวายนะคะแล้วก็การช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะเพราะว่าตัวจึงเองเป็นคริสเตียนค่ะนะคะจึงก็เคยเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสทางสังคมมาก่อนนะคะเมื่อเราประสบความสำเร็จจึงก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆนะคะโดยทั้งนี้นะคะเจินแล้วก็สามีเราสองคนค่ะที่ผ่านมานะคะเราก็สนับสนุนตามคริสตจักรที่ก่อสร้างนะคะแล้วก็ผู้รับใช้แล้วก็รวมไปถึงคนป่วยที่ไม่มีทุนทรัพย์ค่ะในการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะเราสองคนก็ได้สนับสนุนตรงจุดนี้นะคะและอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะนะทางสังคมจนไปเจอนะ partner ของเจินทั้งหนึ่งค่ะเป็นผู้รับใช้นะซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีรายได้มากมายนะคะแต่สิ่งที่เจินเห็นคือการที่เขาหาทุนค่ะพยายาม support น้องๆเหล่านั้นที่อยู่ที่ประเทศพม่านะคะตรงนั้นค่ะพอจึงมีเห็นที่นั่งแล้วจึงก็รู้สึกเกิดพระใจ อธิษฐานกับสามีแล้วก็บอกกับสามีว่า เราอยากจะช่วยเหลือเด็กนะคะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วค่ะคือจึงได้เจินกับสามีเราสองคนเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายนะคะแต่เราก็สนับสนุนให้กับน้องๆที่อยู่ที่พม่านะซึ่งเด็กๆเหล่านั้นค่ะไม่มีโรงเรียนนะคะแล้วก็ ไม่มีโรงเรียนอยู่ห่างไกลแล้วก็อยู่ในชนบทที่ห่างไกลมากนะคะก็เลย สิ่งเหล่านี้ค่ะคือเจนก็อยากจะส่งต่อให้กับน้องๆน้องๆเหล่านี้นะคะเนื่องจากว่าเจนก็เคยเป็นคนที่ด้อยโอกาสมาก่อนนะคะก็จึงเชื่อนะคะว่าธุรกิจอะโทมี่ค่ะจะเป็นธุรกิจสีขาวนะคะและเป็นธุรกิจที่จะสร้างพวกเราทุกคนให้เป็นเศรษฐีที่นิสัยดีรู้จักรักแล้วก็แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นเป็นนะคะจงหวังว่าเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เราทุกคนจะประสบความสำเร็จในอะโทมี่ก็คือ Imperial นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณมากค่ะ